สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน ข้าวผัดพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อหิวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย กระเพาะขึ้นพี่น้อง เบิ่งเพิ่นว่าแซ่บแท้ๆซ้ำพัด อันหยังซ้ำภัตตาคารเพิ่นว่า ขี้โม้แล้วนี่พ่อหวันเนี่ย เออเบิ่งสิซิมลองเบิ่งเด้อข้าวผัดเพิ่น ไม่ใช่ประกาศหน้าประกาศเนื้อนะ ใส่เพิ่นใส่ผักคะน้านำใดพี่น้องเอ้ย กระเพาะค่อยขึ้นวังใดเนี่ย ค่อยเมื่อยเมื่อยค่อยกินยาเลยสี่เม็ดพี่น้องเอ้ย ยาดีกระเพาะมันเป็น มักนาวใช่ปะ กินข้าวผัดต้องมีมักนาวเลยพี่น้อง ใส่มักนาวบ่มีน้ำโอ้ มื้อนี้วันศีลใหญ่พี่น้องไอ้ป้าพระจันทร์พุ่น งามงามพระจันทร์นะพี่น้อง เติมดวง ข้าวนั้นก็แข็งใช่ปะ นั่นว่าแซ่บแท้ เรื่องมาบ่ เจ็บกระเพาะแห้งๆกดไหลย้อน มาจะใช้ทอง ให้ไปส่งอยู่บ่ไอติมฮะ ทอง มังนาวข่อยบ่มีน้ำ โคตรอะไรยังไงอยู่ฮึ อืมมังนาวยังวะ ผมกับผมมังนาวเข้าไป ถึงก็ บ่เว้าหลายเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่สบาย แน่นกระเพาะนั่งหิวข้าว กินข้าวบ่ถึงเวลาเขาว่าเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บด้วยพรพัก แซ่บของเราได้พี่น้องไหม จะพอป่ะเนาะ กาดนา หอมหอมใหญ่ กาดนา มันต้องมีน้ำไหมเออ มีน้ำมาตัวนี้อืม โอ้ยแบบนี้ใครเนี่ยเขาเฮ้ย บ่ได้มีน้ำมันกับบ่แซ่บเลยครับ เผ็ดลาดแบบนี้ สมสมเผ็ดเผ็ดมันจัง มีแห้งพี่น้อง คนมักกินผักกินแห้งกินหยังกระยาก็ต้องมีผัก น้ำราดใส่ กดไหลย้อนเพื่อยังที่ดีเนาะ มันแน่นอยู่กับคอพี่พี่น้องมันแน่นขึ้นมามันตีขึ้นตีขึ้น แล้วก็เมื่อยก็วิ่งหัวเข้าไป โอ้ย มีแห้งหน่อยหนึ่ง โอ้ย แซ่บคือพ่อหวันเว้าเลยได้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บข้าวผัดเรา เราเฮ็ดคักขนาดเลย แซ่บเราเฮ็ดเลย โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเห็นบอก มันเลิกขึ้นมาเลย กดไหลย้อนนานดี คิดหยังก็อยู่มันอยู่ในคอออกนอกแล้วก็มันลมมันคับลมบ่จักอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิกินหยังแก้พี่น้อง หาแนวมากินก็บ่ได้ดอก มันตีขึ้นคืนแล้วมันก็แน่นมันอยู่ยากในกระต้นกระตู้เฮาอะนะแบบอยู่ยากนะพี่น้องนอนก็บ่ม่วน นอนจนบ่หลับ มันจะวินฮอดหัวแบบคิดแบบมันน่ะนะหลายมันมุดมิดหลายก็จนวินหัวพี่น้อง มันมักกินหมักนาว มีวิตามินซีพี่น้องเอ้ย ทอง มาเมียนอันนี้คอยแน่ คอยลุกบ่ไหวแล้วนี่นี่เอาโอเคนะจ้าพี่น้องทุกคนแม่น้อยต้องลาเด้อคลิป พอกันคลิปใหม่จ้า มามา